การสบายดีและสวัสดีเพื่อนพี่น้องเบิร์สุขสุขคนยินดีต้อนรับสุสั่งมาทำบรนณาเ่าทุกคนเลยสบายดียามเศร้าทุกคนวันนี้ไปชิไปเบิ้งข้าวผาหนองคนนึงเขาลงหนองอยู่ใกล้ๆบ้าน,น่แหละบ้านใกล้กลเคียงกันนี่หากหูจากเมื่อเศร้านี่เขามาเล่นมายามมาเยี่ยมเบิง้งลูกชายบรสมายนะครับว่าสุฟังข้าวผาหนองวันนี้บาก็เลยไปเบิ้งข้าวผาหนองกอนตอนนี้ก็เกาหงป่ายเลย ทันเถอะโมทันเนาะต่อข้าพาไปเบิ้ลว่าไปชิมานป่าไงไ่ทุกคนเลยไปไปเบิ้ลน้ำกันอ่ะข้ามาแล้วก็ฝากก็ไล้์กดแชร์กดติดตามไปก็แล้วไก่ต้องมาทำไปด้อทุกคนเลยไปเดินทางกันเลยอิจฉาทันโมทันพวกนี้แต่เก่าเขาว่าหนองนี่ปลาหลายหลายเขาเคยลงไหมเขาทำเองเขาเคยลงจะคื่อันนองยิ้นเลยเขาว่าว่าปลาหลายป่ะทัานผู้จักไปในเศร้านี่ยแล้วไปวานแห่คนเลยก็ได้ไปถ้าผู้จัก มก็เจะไปเบิงาาเบ้งนั่นสิมันอ่ทุกคนใเบิ้งนสิว่าเขาจะมาดาให่บ่ละป่าชิหลายครับเขาบอ,อาไปถามเขาเบิ้งนี่เม่คยไปเที่ยวหนอนนี่จะทางไหนเบ,บินีดทางาทบ้านคนน้ำแรงนัคนนองบ้านเนะ บ้านี่นก็บ่อใหญ่ไปไหนโดนเลยจะเรียกว่าอ่านก็เกิดหาที่ไปรักาที่บ้าบประมาณนี้แหละบ้านไหนกันบ้านาไปไหนไปไหนเสร็จรถจักรจอดเต็นหลายตงใส่แม่น,น้องนั่นแหละหมกสรง พาทุ่งน้ำมาเราจากจอดสับลาบาอยู่แอนแดนหนองนี่ละใส่ซีเลอร์ก็ตีคนคือหน่อยแล้วบ้าน เ,เออตอนนี้ม้าอนนองนะคนนีงคนหลายอยู่ได้เด็กน้วเห็นพยมโานต่อลงซ้ำขาลงแล้วแล้วขอบันนี้ับทุกคนม,มวกหลายใช่หะ ัวหลายหัวตะพอกนำบุหรี่พดีเดียวป่า บ่อนะมาแล้วอย่าโดนีเอนตไตีปบอ้มองหกกัแล้วโอกาสปลาคอยใหญ่เลยนี่ใส่มาส้นอย่งนี้เนี่ยมันพอเท่านื้อหมานบ่โต ตัวละโลเขาขึ้นทิ่ตัวล,วหล,ลวนะหลายแล้วป่วตัวละโลคนเราขึ้นหลายแลายคนเียนำตื่นเนาะพูดดี้หวานพูดดี้หาป่าทำเนียนะนำบ่หลาย ปนินปนินมารมาปลนินเอามาปีงรูปเขาใหญ่นะโอ้คนเบียกกระตึอป่าเป็นเนาะโอ้ โอ้ดออกเตรเก่ามาโอ้เอ่าววววขวานใหญ่ดออกเตร์บุญจงตัวใหญ่จงเวมออกลูกวะโอ้ยมาบทันเขาสิเขาหูจับมือเศร้าเขามาลงเลยโอ้บทันแล้วเขาพาเอาบุญเลยคขาใหญ่เอาบุญเลยเว้ยเลือเรือดำหน่อยเลย เออไปตามคีมเนีม่มันเลยระเท่ามาันมันเลยโอ้พอใหญ่เลยตัวน้อยวะคิดว่าตัวใหญ่เลยฮัโหลฮลโหัลโหัลโอเคแล้ว เฮ้ยปนินปนินต้อมตีนแล้วป่ปนินเนาะอ้าวาไม่เห็นบ่ปลาคือบอ่ว่าดูน้องเนียเหย้าพน้อาเหย้าน้องเนี่ยปลาเค็งหลายบ่ปลาโนะตะเก او ข้ปปอปลาเนี่ปลาโนะก็หลายน้องนี่นะ มืป่าเนาะตัวโซดีแล้วขอไปลงสะอุราะลงหนาวละขอไปมุดฝ่ามือขึ้นีได้กลัวฮะฮ้ผู้ผู้ผู้กว่าคนใหญ่เพิ่งได้เลยผู้ปอทุ่เอาเล้วเอาเลี้ยวปอสมควรแล้วตัวนี้นะปอทุ่งนะเงยเติบ เกือบโล้หกกิจขีดได้เนาะประมาณประมาณหกกิจขีดป่าเลยอ๋อเนื้อไส่มีอยู่บ่เออของหลังเนาะใหญ่เลยโอ้ยอะตุ๊เห็นได้ปนินวานเนี่ได้บรีปอกคอใหญ่เพิ่นเอาได้เลยนี่ฮะเพิ่นเอาแล้วโว้ยบางไก่กับบุหรี่เจ็บมันแข็งบ่โอ้ยไป่ะใหญ่หมองก็เลาะๆไปะไ้ตะปุกก็ปุก น้องนี่มันยาวคนยาวน้ำผุอบมาพันพันธุ์ปะโคใหญ่คือหลายโตแล้วลคน,นะว,นว,ว่านะเดี๋ยวเราหล่อธำพุทธก่อนโอ้ยยาวพุผู้หวยนี่คุณว่าน้องยาวไปเลยนะ

อ้าวมันได้ดปอกหอหญ่แล้วทุกคนเ <c oughs> ออหุบอ่อนนั้นได้เลน้นนันันได้ดปอกหอหญ่แล้ว Ô à, tụi nhảy เฒ่า nữa, อื้อ cái พานี้เช่ เราได้หลายเราได้เออเครื่องถุงแยงนึงบ่ยกปด้วยฮะอ๋อขวอคนใหญ่ก็ได้เมีแพงก็เราวิลีแล้วมันนี่เราหมานหมานละเมีแพงละหมันเลยเออคนบ่มานโอ้บ่ทาปเลยได้ นี่โมหกเรี่บป่าใหญ่อยู่ทนเส่อมน่อยเออเอารบบอเท่านั้นบประดุกกรบปคอเลย โอ้มันรีคักได้ประดุกได้ข้านคักไหลปักมือซะเออจบมันจำเงี้ยงละแล้วเนาะโจผู้ดีกระเทินมันปักมา นี่ถึงเลยถึงเลยโ <มา S 2> อ้เป็นนกคอยแล้วมานั่งใกล้เด็กหมาดน,นี่ <laughs> ประดุกโลดนะนเห็นบร่นบร,ระวังไหมเด็ดไปเดอดประดุกโลดขึ้นงอโลดจับยากประดุกนี่เออ,อหักเงียงสะก้อนแล้วส้นทางกลับสบายหักเงียงแล้วนะหักเงียงนี่โย่สัมไซมิตามินเพื่อนไหนมากเลยหยอดเลยเขาเส้นเส้นทั้งเอ็นนี่เลไย ดุกเลยโอ้มันแล้วมันแล้วเท่านี้พอทุกเกือบเกือบโลเด้นลูกมัน,นได้อยู่เครื่องโลเออเครื่อ,องโลได้หรือเครื่องโลนั่นนะ่ะพ่อเผาอยู่แถวนี้นะั่นออ,อ,ออกทีหนึ่งแล้วเนาะ มันแล้วมันแล้วมองหกนี่มีป่าเนาะเอาอีกเลยมองมันตึบๆี่ป่าลายป่าไป่สดมองแถวหกป่าใหม่ประดุกนั่งอยโพูดอะลส้นะเราได้นะ ขั้นผ่าย์พิญาณหกแล้วได้ป่านะเพราะมันรีหมองหกนี่เห็นเราวนเวีนเอาอันนี้ได้หลายตัวตัวเพื่อเราได้อ๋อมันอุ้มใหม่เนี่นะสองตัวถือแหลระบาดเดียวนะปลาดุกปลาเข็ง อมด่างไวก็มีคนน่ะข้าจะออมด่างไว้ที่จงเขียวเนาะจงทั้งพื้นนันไว้กับปา่ามนเขาเขาในะห้างเขางมเอานัดเอา,เอาเมูนผู้เสื้อสีขาวถือกันประคองได้ไงมันหลุดมือเพิ่ทงทำมาย่นนอยเห็นแล้วผู้กลุ่มกันแล้วผู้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 เรียบร้อยได้หมุนทรงนะ นั่นได้แล้วนะปะคอาไ่ใหญ่ไปได้ปะคอน่อยคนเลยปะคอน่อย เจทั้งนี้คนหุ่มลายเจทั้งนี้คนสงสัยป่าทั้งนี้สงสัยมีหลายกลัวทั้งทั้งเหนือพวกเร่ตอนนี้คนก็นเริ่มทยอยเมื่อหลายแล้วคนพสวยเลยประมาณสิบคนไปเลยเดือน,นี้นะ แก็จะเด่นวงเลยคนเมืองไทยเขากินน้ำหลายเลยไปเราก็จะได้เดินทางกลับคนมาประทัดต้องาพาเพราะว่าบอกเขาใหญ่เขาหลายโตมาก็ท่านหาปลาหูจับฟังช่วยๆหน่อยมาประยงพ่อมาได้เยอะต่อสตัวเขาได้นะตัวนี้พี่กะเก็บจะดุ้งทยอยกลับงันกับจานไขมันเลยอ๋อเธอได้หลายนะจ๊ะเนาะ กระตาหนึ่งเอามงหกก็ได้หลายหักสะได้ได้ซ้มอมแหเท่านั้นแหละที่ชมแหนี่ยไปเอ้าไปเดินทางกลัปคนๆด้วยแล้วมาอยากเข้ากันกุกลับมาอยู่ที่เขาหนำก่อนกินบุ้งแหละมันสวยเลยครับจะตแตงกินบ่อบคนเลยคือจะกินสุก กลับมาหอดแล้วคนเลยเป็นอินปอนไข่ในแล่วบเอไข่เนื้อไข่น้อไข่เน้วปอนเขาทนี่เ,นนลเล่นน่ะนะเขาไข่สมัยใหม่เสมอนี่ยคนเนี่ไข่เหมืไข่เมยไข่เพีย,ยเ,มยเยสมอนี่ยคือตะเกา่ากินหา,านไเมยนอปลาเยตีปลปปาบ่ตำแตงบ่ จะหายยู้กินเขากินน้ำคนทนเลยเอ้านีไ่ได้สำหรับคลิปนี้การได้เจอเซตนี้มนผมบอกเข้าใจเบอร์สุขคุณสุคนน์ทำทรงคลิปจนจบแต่หนาคลิปหนาเจอไม่คนเลยแต่กินสบายสบายดี